กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟซีทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้อง หลังจากที่มีดราม่าฟาดเดือดที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ถึงเกี่ยวกับเรื่องลูกนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดทางคุณแพรวพราวได้โพสต์สิ่งนี้กลางดึกเนาะพี่น้อง แล้วก็ลงรูปคู่กับทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง เพิ่นกะบอกว่าเต็มที่และสนุกกับสิ่งที่ทำ มีความสุขกับสิ่งที่เรารัก ที่เราเลือก ว่าซั่นว่า ต่อจากนี้เวลาพักผ่อนจะน้อยลงไปอีก ทำวงเดียวก็แทบไม่ได้พัก นี่สองวง บันเทิงแบบสับๆ ไปเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็บอกอีกว่า ม่วนๆ แท้ๆ อะ ยาวๆ พรุ่งนี้มีไลฟ์พบปะพูดคุยกับนักร้องและศิลปิน ทั้งแสงทองแล้วก็เดอะเอสพีนะคะ วันนี้ฝันดีครับ แล้วก็แท็กชื่อให้กับทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางคอมเมนต์ FC ก็เข้ามาพูดถึงเรื่องดังกล่าว กะบอกว่าเก่งที่สุดเลยแม่แพรว ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาส่งกำลังใจเนาะ บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า สู้นะคะบอสทั้งสอง ว่าซั่นว่า แล้วเพิ่นก็บอกอีกว่า รักคืองาน งานคือรัก ให้รักและเข้าใจกัน ปรึกษากัน เติมเต็มความรัก บอกรักกันทุกวันจะเป็นพลังขับเคลื่อนในการทำงาน ว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็บอกอีกว่า จะได้ไม่เหนื่อยค่ะ รักพระเอกนางเอกนะคะ ฝันดี ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกำลังใจจากทาง FC ของทางคุณแพรวพราวเข้ามาส่งกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายคอมเมนต์นั่นละพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคารพทุกทางเลือกของแพรวพราวค่ะ ว่าซั่นว่า ขอให้มีความสุขมากๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้ทางคุณแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันกันพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกให้เทิงสองคนตื่นเช้ารับวันใหม่ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ กัลยาณมิตรที่ดี ว่าซั่นว่า แล้วก็บอกให้ทางทั้งสองท่านนี้ ออกไปทำงานก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้เจ้าของ แล้วก็ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าให้เต็มที่แล้วก็สนุกกับสิ่งที่เฮ็ด มีความสุขกับสิ่งที่เฮารัก แล้วก็เฮาเลือก ว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกว่าต่อจากนี้เวลาพักผ่อนก็สิน้อยลงไปอีก ว่าซั่นว่า เพราะว่าเฮ็ดสองวง ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากที่ได้โพสต์ฟาดเดือดถึง บอกว่าอย่าสาระแนในส่วนของเรื่องครอบครัวฉัน ลูกๆ ฉันนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีความสุขดี อย่าสาระแน ก่อนหน้านี้บอกว่าพวกผู้ดีทั้งหลายให้มันดีแต่สูนั่นล่ะ ว่าซั่นว่า นั่นล่ะ อันนี้ก็ล่าสุดเพิ่นก็ได้โพสต์ภาพคู่หวานกับทางพระเอกซัน แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าเต็มที่แล้วก็สนุกกับสิ่งที่เราเลือกนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง แต่ก็เจอในส่วนของคอมเมนต์ที่เข้ามาโต้กลับถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าสิ่งที่เลือกกับสิ่งที่รัก อันนี้ก็คือเลือกดีแล้วแม่นบ่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าเลือกแล้วให้เลือกเลยเด้อ ว่าซั่นว่า เปลี่ยนใจนี่มีแต่คนท่าเหยียบทั้งนั้นเด้นี่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ข้อความดังกล่าวเนาะ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า